มมติลูกค้าจะเอาชิ้นเสียมันมีไหมที่จะได้มาได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้ค่ะ
ได้
เรามีสั่งได้ไหมอะไรประมาณนี้
ได้
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ร้อยแปดข้อ
อืม
เท่าไหร่คะร้อย
ร้อยหกสิบอ่า
ค่าเบรกหลังนี้ เอิญจำราคาหน้าร้านได้ปะถ้าเบรกหลังเว็บ
สี่สิบห้าให้เธอเธอคิดไปสี่สิบพอเขาจะไม่เปิดบินไม่เป็นไร แต่ให้สี่สิบพอให้พี่ช่าง
แล้วก็คลิกอะ
คิดเท่าไหร่วะ
คลิกกับมีโอ
เปิดเปิดบินคือ
พี่
อ่ะเราลองอธิบายให้พี่เขา
เปิดบิลก็คือเนี่ยค่ะพี่อย่างสมมติว่าหนูจะมีราคาส่งช่างครั้งแรกอะเปิดบิลห้าพันค่ะ
อือฮึ อืม
ในเนี้ยก็คือสามารถรวมได้ มันก็จะมีพวกแบตเตอรี่ยางในยางนอกน้ำมันเครื่อง
อืม
แล้วก็สมมติว่าเปิดบิลไปแล้วอะค่ะ สินค้าตัวอื่นที่ไม่ได้ใช้ประจำอย่างเช่นแบบแกนล้ออย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ได้ราคาช่าง แบบว่าเติมอะไรก็ได้ราคา
อือฮึ
ไม่ต้องซื้อถึงห้าพันซื้อเท่าไหร่ก็ได้
ช่างจ้ะ
ชิ้นหนึ่งก็ได้ครับ
ใช่แต่ว่าครั้งแรกอะต้อง
ต้องห้าพันนะเหรอ
ใช่เปิดบิลห้าพันก่อน ก็จะมีแบบพวกกระจกเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยกลง
ตะกร้า
เอาเอาวางพื้นก่อนได้เดี๋ยวไว้ต่อ
ปั๊มมนเดิม ปั๊มล่างเดิม ขาตั้งหัวนกกระจอก
อืม
คันเกียร์กรอบป้ายทะเบียนจ้ะประกงประเก็นแล้วก็พวกจานอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
จานเดิมจานแต่งกระบอกโช้คหน้าโช้คหลังกองเปลือยซีลโช้ค